มึงเข้ามา มึงทำอะไร คือ เฮ้ย ทุกคน มันเพิ่งขอโทรศัพท์เอิญไปใช้วันแรก ก่อนหน้านี้มันใช้โทรศัพท์ ไอ สิบสาม เอิญขายให้รุ่นพี่ และมันบอกว่าจะเอาโทรศัพท์เอิญไปกดเงิน ดูหน้าจอยังแวบๆอยู่นี่ ตบหัวหลานแม่มันสะดอกค้างเลย
ขอโทษครับ
ไม่คือไม่ได้เสียดายเรื่องโทรศัพท์อะไรหรอกนะเธอ
จะได้
กูเสียดายข้อมูลในโทรศัพท์ เอิญมีข้อมูลในโทรศัพท์นี้เยอะมากเธอ แล้วเอิญสอนมันกี่ครั้งแล้วว่า กางเกงเนี่ย ดูดิลุก กางเกงเนี่ย มันใส่อย่างเงี้ย มึงขับมอไซค์เนี่ยมันก็ล่วงสิ มึงทำไมอือเหมือนเด็กเลย
ขอโทษ
มึงอย่าทำเหมือนเด็กดิ
ขอโทษครับไม่ตั้งใจ
ทุกคนอันนี้เครื่องจริงนะคะ ดูค่ะ มึงเหยียบเองหรือใครเหยียบ
รถคนอื่นเหยียบ
รู้อะไร
รถยนต์
มึงไปรู้ได้ไงว่ามันพัง
อ่ะก็มันหลุดแล้วก็หันไปอีกทีก็เหยียบแล้ว ต่อหน้าต่อตาเลย ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ พูดนะ
และทีนี้ต่อไปมึงจะทำยังไง มึงจะใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงอีกไหม
ไม่ใส่ครับ
เนี่ยถ้ามันไม่เกิดเหตุจริงๆนะ บ้านไหนก็ตาม ถ้าไม่เกิดเหตุแบบเนี้ย ใส่ทำไมใส่อาพ่อทำไมมึงใส่ยังสินี่นี่นี่ขับรถมอเตอร์ไซค์ยังสิ บนเนื้อบนคิดกันเลยว่ามันสิพังบ่พังมันสิแตกบ่แตก เพราะเกิดเหตุแล้วค่อยมาขอโทษเพราะมันจังสิมาสำนึก มาสำนึกในพระคุณพระไตรพระพระนิพพระสงฆ์ของกูให้หยัง
จะไม่ทำอีกแล้วครับ